ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนนี่นะคะเพื่อนพี่ใบจะมาขุดคาเด้อพี่น้องนี่นะ ขุดคานะคะ คานะคะเพื่อน มันเยอะเกินนะคะ คาในสวนพี่น้องมันหลายโพดเนี่ย วันนี้เราจะเอาไปหนึ่งไก่ไหมพี่น้องจะเอาไปหนึ่งไก่นะคะเนาะ จะเอาไปนึ่งไก่นะคะ เอ้ย อันนี้ ต้นแก่นั่นเพื่อนนี่โอ้ยจะเอา ต้นอ่อนนี่นะ ขุดได้บ่ ได้บ่พี่น้องโอ้ยขาดแล้ว เบิ้งเบิ้งเบิ้งได้ซ้ำนี่ ไม่มีเสียมเนาะพี่น้องบ่มีเสียมจ้ะ โอ้ย สละ มันอยู่ลึกนะ หักแหละ หักเลย หักเลยต้นนี้หักเลย หักเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะ นี่ ได้แล้วได้แล้ว นี่เป็นเรื่อง ไม่แก่เท่าไหร่นะคะ ได้แล้วนะคะวันนี้เรา จะนึ่งไก่นะคะนึ่งไก่ใส่ดอกแคนะคะเพื่อนสิไปเก็บดอกแคอีกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆพี่ใบจะมาพามาเก็บดอกแคพี่น้องนี่นะ ดอกแคน่ะมันบานจะหมดแล้วเพื่อนนี่เห็นปะ เราก็จะมาปีนบันไดอีกเหมือนเคยนะเพื่อนนี่เนาะ ตามมาตามมาพี่น้องนี่นะ เก็บเก็บเก็บนี่ดอกงามๆนี่ ยังไม่เคยลองเอาฝัก ไปตำเลยพี่น้อง ฝักแค่น่ะ คนร้อยเอ็ดเขาบอกว่า เพื่อนๆคนร้อยเอ็ดเขาบอกว่าอันฝักแค่นี่ตำอร่อยนะคะเพื่อนแต่ยังไม่เคยลองนะคะเพื่อน โอ้ยขาสั่น ขึ้นบันไดที่ใดขาสั่นทุกทีเลย <laughs> นี่เนาะเพื่อนเรามาเก็บดอกเอา จะเอาไปนึ่งนะเพื่อนวันนี้นะ นึ่งใส่ไก่พี่น้องใส่ไก่นะ ว่ามีปลานะคะ ไม่มีปลาเราก็ใส่ไก่ได้เพื่อนแล้วแต่เราจะ สิกินนะเพื่อนแล้วแต่เฮาสิกินนะคะเพื่อน มีอย่างไรก็กินอย่างนั้นนะคะมีไก่กินไก่พี่น้อง ไม่มีปลานะคะ เห็นบ่อุ้ย ยอดก็งามอยู่นะ เด็ดยอดมันด้วยเพื่อนให้มันแตกนะ เด็ดยอดมันน้ำ นึ่งใส่อันอกไก่พี่น้อง อกไก่นะคะ นึ่งอกไก่ ใส่ข่าใส่อันตะไคร้ให้มันหอมๆแค่นั้นแหละเพื่อน ไม่มีอะไรอะไรหลายนะคะเพื่อนใส่ผักอีตูพร้อมนะ บ่มีอะไรเยอะนะ เออกิ่งมันเยอะก็หักทิ่มมั่งเถอะนี่ ฝั่งอันนู้นเก็บไม่ได้พี่น้องเอ้ยเก็บได้แต่ฝั่งอันนี้นะ นี่เนาะ มามา เก็บได้แค่ไหนแค่นั้นนั่นเพื่อนเออ เห็นบ่ แต่ก็มีความภูมิใจนะเพื่อน แต่ก็มีความภูมิใจที่ได้มี ผักเป็นของตัวเองอยู่ในบ้านนะคะ กินยามใดก็ได้กินนะเพื่อนกินยามใดก็มีความสุขเพื่อนนี่เนาะ ต้นมะนาวนั่นเพื่อนเออ รีวิวนะคะ รีวิวบริเวณ อันหน้าบ้านพี่ใบเนาะเพื่อนเนาะ เป็นโรงเรียนนะคะเพื่อนนี่เป็นช่วงเย็นนั่นเพื่อน ช่วงเย็นแล้วก็จะไม่มีคนนั่นเพื่อนเห็นปะ จะไม่มีคนจะไม่มีเด็กจะไม่มีอะไรนะคะ ต่างประเทศนี่ เขาไม่มีการ นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเหมือนคนไทยนะหมายถึงหน้าถนนหน้าบ้านอะไรเงี้ยไม่เหมือนบ้านเรานะ เขาจะอยู่บ้านใครบ้านมันนะคะเพื่อนเนาะเลยพามาให้เบิ่งบรรยากาศนิดหนึ่งนะคะ เห็นบ่พี่น้องบรรยากาศดีๆนะคะ นี่ผู้คุมนะคะ <laughs> Security Dog นะคะเพื่อนเนาะเลยพามาให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่นอนเพื่อนเมื่อกี้กับภาพให้ดูบริเวณหลังบ้านเออหน้าบ้านนะคะเพื่อนเนาะนี่นะเห็นบ่นี่ พี่ใบยืนอยู่บนบันไดนะคะ เก็บผักนะคะเพื่อนเนาะเก็บเท่าที่เราเก็บได้พี่น้องนี่ ถ้าเราไม่เก็บมันจะแก่นะเพื่อนเออมันก็สิแก่เด้ ถ้าเราไม่เก็บมันแก่เนาะก็ต้องเก็บนะ เด็ดเพื่อให้มันแตกเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุก love ทุกไลค์ที่มีให้นะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวพี่ใบจะไปนึ่งไก่นะคะเนาะ นึ่งอันอกไก่นะเนื้ออกไก่เนาะ และก็ ใส่ผักแคนี่ใส่ข่าใส่ตะไคร้แค่นั้นละหันเพื่อนใส่กะเพรานะใบกะเพรานะคะ แค่นั้นแหละหันเพื่อนบ่มีผักอีตูนะก็ใส่อัน ใบกะเพราแทนนะคะ ขอบคุณเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ